อร่อยแน่
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงคาราวานความอร่อยในวันนี้ ทางรายการก็พามาชมภาพบรรยากาศของการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกันนะครับ โดยบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ยังคงส่งมอบความช่วยเหลืออย่างไม่หยุดยั้ง หลังจากนำผลิตภัณฑ์ไปมอบให้กับสมาคมภริยาทหารเรือ เพื่อนำไปปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คณะผู้บริหารก็ยังได้นำเมนูข้าวเหนียวไก่ย่างไปมอบให้แด่ผู้ประสบอุทกภัยของจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือ โดยมีกองทัพเรือช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางกันครับ
ที่เคยอยู่ดีก็กลับไม่มีแล้วในวันนี้
พื้นที่ทางนนทบุรีน้ำยังท่วมสูงมากนะคะ เรา ต้องนั่งเรือใหญ่ไปแล้วก็ไปต่อเรือเล็กเพื่อว่าของที่เรานำไปช่วยเนี่ยมันจะได้เข้าถึงประชาชนส่วนที่แทบจะไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเลยอะค่ะ ไปครั้งนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ไทยเทพรสได้นำอาหารมา1,000 กว่าชุด เพราะปกติเนี่ยเราต้องทำอาหารสดอยู่แล้วเนี่ย ประมาณวันละ 2,500 ชุด วันนี้ก็เรียกว่าไทยเทพรสก็ช่วยเราไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
การช่วยเหลือของกองทัพเรือนั้นมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าท่านผู้บัญชาการท่านได้ ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ ท่านได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงทั้งหมดของกองทัพเรือนะครับ จัดกำลังพลจัดยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็ อำนวยความสะดวกในเรื่องทุกอย่างที่จะให้เข้าช่วยเหลือประชาชนทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือเนี่ยได้เปิดศูนย์ในการรับบริจาคอยู่หลายที่นะครับ จะเป็นภาคใต้ตะวันตกตะวันออกที่กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กองเรือลำน้ำก็ได้นะครับ ที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจทางน้ำเรายังต้องการการบริจาคอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภายหลังจากเดินทางด้วยเรือนางเสือง มาจนถึงสถานีเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำกองทัพเรือกันแล้วนะครับ หน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางน้ำกองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการ ก็ได้นำเรือยางพาผู้บริหารของภูเขาทอง เดินทางมายังท่าเทียบเรือเจ้าท่าใต้สะพานพระราม 5 ฝั่งตะวันตก ซึ่งมีผู้ประสบอุทกภัยมารอรับความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ
วันนี้เราได้เอา ข้าวเหนียวไก่ย่างฮะไก่นี่เราหมักกับซอสผงของบริษัทเองจะเป็นรสชาติใหม่ๆ อยากให้ผู้ประสบภัยทุกที่ จิตใจต้องเข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อไปครับ อะไรที่มันสูญเสียไปก็เราหาใหม่ได้ ถ้าเกิดทุกคนสู้ครับ
ที่นี่ประมาณ 2,000 กว่าคนครับ หมู่ 2 อยู่ริมน้ำตลอดเพราะท่วมในท่วมก่อนเลยครับ ผมขอบคุณซอสปรุงรสตาภูเขาทองนะครับ ที่เอาของมาแจกพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
แม้ความช่วยเหลือเหล่านี้จะไม่ทำให้ความทุกข์ของผู้ประสบอุทกภัยหมดไปนะครับ แต่ภูเขาทองก็หวังว่าความช่วยเหลือเหล่านี้จะบรรเทาความเดือดร้อนให้แด่ผู้ประสบอุทกภัยไม่มากก็น้อยครับ
ทุกๆสิ่ง
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าอีกไม่นานมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็หลังน้ำลดนะคะ เราก็มีโครงการที่จะช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นทางร้านอาหาร แล้วก็ลูกค้าที่เป็นคู่ค้าของเรานะคะ เราก็จะไปช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยได้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องคนไทย ก็สามารถนำสิ่งของไปบริจาคหรือสมทบทุนผ่านบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะครับ คนไทยจะก้าวข้ามมหาอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ ก็เพราะน้ำใจจากคนไทยด้วยกันนี่แหละครับ
อร่อยแน่